สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ช่องที่จะทำให้การดูดวงไม่เครียดอีกต่อไป และได้รับกำลังใจดีๆกลับไปในทุกๆวันนะคะ วันนี้จะพาชาวลัคนาราศีมิถุน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน เข้าสู่ดวงรายเดือนประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทางด้านโหราศาสตร์สากลและทางด้านไพ่ทาโร่ต้องการบอกอะไร ชาวลัคนาราศีมิถุนในเดือนกุมภาพันธ์นี้บ้างนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ดาวพุธถอยหลังส่งผลให้ชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยเกิดอาการเหนื่อยหน่ายขี้เกียจมีความคิดช้าลงและมีการสื่อสารที่ผิดพลาด ได้ง่ายมากขึ้นนะคะ รวมถึงมีสภาวะทางจิตใจที่อ่อนแอได้ง่ายกว่าปกติ ซึ่งอาจจะเป็นอย่างนี้ไปจนถึงวันที่สามกุมภาพันธ์และทุกอย่างจะค่อยๆเข้าสู่สภาวะปกติ ขอให้มีการวางแผนล่วงหน้าในการเดินทาง มีแผนสำรอง ล่วงหน้าเอาไว้เสมอนะคะ เพราะว่ามันจะมีอะไรบางอย่างที่มักจะล่าช้าออกไป แล้วก็ผิดพลาดได้ง่าย ดาวศุกร์กลับมาเดินหน้าเป็นปกติอีกครั้งในวันที่ สามสิบ มกราคม ส่งผลให้ชาวมิถุนมีโอกาสได้ออกไอเดีย ได้พบเจอสังคมใหม่ เป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกล คนที่ห่างหายไปนานแบบไม่นึกฝันด้วย ทั้งนี้ทั้งนั้นมีเกณฑ์ที่จะได้คู่หรือคนรักเก่ากลับมาขอคืนดีได้ด้วย ขอให้มีสติในการตัดสินใจให้ดี มีโอกาสได้รับโชคลาภขึ้นอยู่กับผลบุญที่ได้สั่งสมมาของแต่ละบุคคลนะคะ ยูเรนัสเดินหน้าแล้วนะคะ ส่งผลให้ชาวมิถุนเริ่มออกเดินทางผจญภัย ท่องเที่ยวไปยังที่ต่างๆอีกครั้ง หรือโรงเรียนวิชาที่ต่อยอดของเดิมแบบปุ๊บปั๊บไม่ทันตั้งตัว หากใคร ยื่นเรื่องขอกู้ธนาคารเอาไว้นะคะจะได้รับการตอบรับกลับมา ขอให้อ่านเงื่อนไขเอกสารต่างๆให้ดีก่อนเซ็น อย่าเซ็นค้ำประกันให้ใคร เพราะว่าในอนาคตคุณจะมีปัญหาทางกฎหมายต่อไปได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าในทางด้านไพ่ทาโร่นั้น จะบอกอะไรชาวลัคนาราศีมิถุนในเดือนกุมภาพันธ์นี้บ้างนะคะ ทางด้านไพ่ทาโร่นั้น ชาวลัคนาราศีมิถุนมีไพ่ Major Arcana ใบแรกนะคะ เป็นตัวแทนตัวคุณเลยก็คือไพ่ Hanged Man นะคะ ใบต่อมาเป็นไพ่ Death และใบต่อมาเป็นไพ่ The Moon นะคะ ต่อมาเป็น Justice และใบสุดท้ายก็คือ The Wheel of Fortune นั่นเองนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยบอกได้เลยว่าเรื่องราวของชาวลัคนาราศีมิถุนในเดือน กุมภาพันธ์นี้ค่อนข้างที่จะ เข้มข้นมากๆเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่ามีไพ่ใหญ่มาถึง ห้าใบเลยนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยเรื่องราวต่างๆเนี่ยไม่ธรรมดาแน่นอน มีเรื่องเกี่ยวกับตัวบทกฎหมายเข้ามาด้วยนะคะ ในเดือนนี้บอกได้เลยว่าสภาวะการทำงานของคุณนะค่อนข้างที่จะเหนื่อยอึดอัดใจ จนทำให้คุณเกิดสภาวะที่เครียดนะคะ มาจากงานที่หนัก งานที่ได้ไม่ได้รับความเป็นธรรม และตัวคุณก็ไม่กล้าที่จะปฏิเสธ งานที่เขายื่นมาให้ด้วยนะคะ อีกทั้งเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะถูกหลอกให้เซ็นสัญญาบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องงาน จนทำให้งานของคุณมีปัญหา งานของคุณเนี่ยต้องมาแบกรับความรับผิดชอบแบบ ไม่โอเคนะคะ เพราะว่ามันเป็นไพ่สิบไม้เท้ามาด้วยนะ มันเป็นสิ่งที่เป็นภาระของคุณเรื้อรังมานานเลยนะคะ พอในเดือนนี้เนี่ยคุณก็เลยจะต้องค่อนข้างที่จะฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคมาเยอะมาก จากการที่แต่ก่อนเนี่ยคุณลงมือทำที่มันเยอะมากเกินไปโดยที่คุณไม่ได้ ศึกษาเรื่องราวต่างๆให้มันดีนะคะ ไม่ได้มีความรู้มากและคุณก็ลงทุนไปมากนะ จนทำให้เกิดเนี่ยเก้าดาบนะคะ เป็นสภาวะเครียดฟุ้งซ่านคิดเลยว่าคุณจะเอายังไงกับชีวิตปัญหาที่กำลังเจออยู่ตอนนี้ดีนะในเรื่องงาน อยากเปลี่ยนงานถามว่าตอนนี้ได้เปลี่ยนไหมยังนะคะ ในเรื่องงานคุณยังไม่ได้เปลี่ยนและคุณก็ ไม่สามารถที่จะออกไปไหนได้ด้วยจากงานที่เป็นภาระที่คุณแบกรับเอาไว้แบบนี้นะ พอมีไพ่เดทมาปุ๊บเนี่ยมันถึงจุดที่ว่าคุณไม่อยากที่จะอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ คุณอยากหางานใหม่เพิ่ม ถามว่าหางานใหม่ได้ไหม หาได้นะคะ หาได้นะ แต่อาจจะต้องใช้เวลานิดนึง เพราะว่า ตอนนี้ไม่ใช่ช่วงจังหวะเวลาที่ดีสำหรับคุณ อย่างที่บอกนะคะ พอดาวประจำตัวคุณถอยหลังเนี่ย มันค่อนข้างที่จะทำให้คุณตัดสินใจอะไรผิดพลาดได้ง่ายมากเลย ชาวลัคนาราศีมิถุน ดังนั้นก็ขอให้อดทนไปก่อนนะคะ อีกอย่างนะ ศึกษาให้เยอะๆในเรื่องงานแล้วคุณจะหาทางออกได้เอง อะไรที่จำเป็นต้องเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนนะคะ มันถึงจุดเวลาที่คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงแล้ว คุณเป็นคนที่ปรับตัวได้ง่าย หาทางรอดได้เป็น แต่พอมาเจอสภาวะกดดันมากๆเข้าชาวลัคนาราศีมิถุนคะ คุณจะตกม้าตายจากการที่คุณหาข้อมูลได้ไม่เยอะพอ ดังนั้นแล้ว เดือนนี้บอกได้เลยว่า อย่า ทำบอลเลอร์หรือทำอะไรเล่นๆนะคะ เพราะมันจะผูกมัดคุณต่อไปในอนาคตทางด้านกฎหมายและคุณดิ้นไม่หลุด นะ ส่วนในเรื่องการเงินเดือนนี้นะคะ บอกได้เลยว่า เดือนนี้ของชาวลัคนาราศีมิถุนค่อนข้างที่จะการเงินตึงมือ ตึงมือมากๆ ต้องมีการ จำกัดขอบเขตการใช้เงินของตัวคุณค่อนข้างเยอะ เพราะว่าจากเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาของคุณ คุณไป สร้าง หนี้สินเอาไว้เยอะนะคะ มีการใช้จ่ายตามใจ มีการใช้จ่ายในการที่จะ ทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จซื้อเครื่องมือ เครื่องใช้สิ่งของที่คุณรู้สึกว่าคุณจำเป็นต้องมาทำงานหรือลงทุนอะไรไปโดยที่คุณไม่ได้ศึกษาให้ดีนะ มีคนมาชักชวนให้คุณลงทุนนะคะ จากสามเหรียญนี่นะ เป็นงานที่ลงทุนเกี่ยวกับการต่างประเทศสิ่งที่ได้แบบ จากใต้ดินนะคะ เพราะว่า กลายเป็นว่าอ่ะ คุณก็ตกตกตัดสินใจลงมือทำเพราะว่าเป็นเพื่อนที่คุณรู้สึกว่า เออ ไว้ใจได้แหละ โอเคแหละ เชื่อถือได้แหละ แต่เสร็จปุ๊บแล้วเนี่ย เขาชิ่งหนี เศรษฐกิจหรือธุรกิจที่คุณไปร่วมลงมือทำด้วยเนี่ย มันไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิดทำให้การเงินคุณมีปัญหา นะคะ ส่งผลถึงเรื่องกฎหมายอย่างที่บอกนะ ดังนั้นแล้วเนี่ยบอกได้เลยว่าคุณจะไปกู้ยืมธนาคารในตอนนี้ หรือสถาบันการเงินที่ไหนก็ยังไม่ได้นะคะ ยังไม่ใช่สภาวะช่วงนี้ที่จะได้นะ ส่วนธุรกิจใครในเรื่องการเงินตอนนี้ที่กำลังขาขึ้นอยู่ก็ขอให้ระวังเพราะว่าถ้าคุณยังใช้เงินแบบไม่ระมัดระวังหรือรอบคอบแล้วก็การเงินของคุณจะ อยู่ในช่วงที่กำลังจะเป็นขาลงแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ขอให้คุณมีความรอบคอบในเรื่องการใช้เงินให้ดีๆ เรื่องภาระหนี้สินที่คุณกำลัง เผชิญอยู่ในตอนนี้นะคะ ก็ขอค่อยๆ จัดการระเบียบการเงินตัวเองใหม่นะ เนี่ยเพราะว่าคุณค่อนข้างที่จะใช้โดยที่แบบ เยอะมาก มันเป็นเรื่องที่มันก่อมาเรื้อรังจนทำให้คุณเครียดนะคะ ในสภาวะการเงิน วางระบบระเบียบตัวเองใหม่ เขียนให้ชัดเจนเยอะๆนะ ใช้เวลากับเขาหน่อยในเรื่องการเงิน แล้วคุณจะเห็นว่าคุณควรที่จะ เคลียร์หนี้ตัวไหนลงไปก่อนนะคะ แล้วก็เงินของคุณรั่วไหลไปในจุดไหนนั่นเอง นะคะ ในเรื่องสุขภาพของชาวลัคนาออกขอเสริมอีกนิดนึงนะคะ ในเรื่องการเงินนะ ถ้าคุณคิดที่จะหารายได้เพิ่มในตอนนี้นะคะ ต้องเป็นรายได้เกี่ยวกับการเจรจาประสานงานของคุณที่คุณมีความรู้เยอะมากขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นงานที่จะต้องเข้าไปแก้ปัญหาเฉพาะหน้าทักษะเฉพาะตัวที่มีเฉพาะตัวคุณที่สามารถทำได้ถึงจะทำให้คุณมีรายได้เพิ่มขึ้นในตรงนี้นะคะ ส่วน ถ้าคุณ อึดอัดใจในเรื่องการเงินนะ ก็อย่างที่บอกจัดระเบียบให้ดีแล้วเนี่ย พอคุณจัดระเบียบได้ดีทุกอย่างปุ๊บ มันจะมีโชคลาภเข้ามาให้คุณเอง และมีทางออกออกมาให้คุณเองนะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุน มาต่อกันที่เรื่องสุขภาพของชาวลัคนาราศีมิถุนในเดือนนี้นะคะ บอกได้เลยว่าคุณมีสภาวะเครียดเกี่ยวกับระบบศีรษะ สายตาที่ไม่ค่อยดีนะคะ ระวังมีเกณฑ์การผ่าตัด เกี่ยวกับด้านบนศีรษะนะคะ หัวสมองหรือว่าสายตาของคุณได้นะคะ ก็ขอให้คุณปล่อยวางความเครียด ความอึดอัดใจให้ดีนะคะ อีกอย่างก็คือพอคุณส่งผลสภาวะเครียดจากเรื่องการเงินในหลายๆอย่างปัญหาทุกอย่างแล้วเนี่ย ก็ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีมิถุนกินข้าวไม่ได้นะคะ อึดอัดใจกินได้น้อยลงระบบย่อยอาหารน้อยลงนะคะมีแล้วก็ส่งผลต่อระบบฮอร์โมนในร่างกาย ปวดเนื้อเมื่อยตัวจากการนั่งท่าเดิมนานๆ แล้วก็คอบ่าไหล่ ระบบกระดูกไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ ในเดือนนี้ก็บอกได้ว่าเวลาเดินทางไปที่ไหนให้ระวังอุบัติเหตุมากขึ้นนะคะ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้เช็ค สุขภาพมานานแล้วนะคะ คุณจะ ควรที่จะได้ไปเช็คได้แล้วนะคะ ในเดือนนี้ก็ จะช่วยให้ แก้ขัดเรื่องเกี่ยวกับ ภัยที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นได้นะคะ หากคุณอยากจะทำบุญนะคะ ก็ขอให้ทำบุญเกี่ยวข้องกับ เทียนคู่หลอดไฟถวายของเป็นครู่นะคะ ช่วย ปล่อยปลาหน้าเขียงก็ช่วยได้นะคะ เคลียร์หน้าบ้านพื้นที่รกๆสิ่งของที่เสียหายในบริเวณหน้าบ้านของคุณ หรือประตูบ้านของคุณออกไป ไฟตรงไหนเสียก็ซ่อมซะนะคะ น้ำในห้องครัวรั่ว ห้องน้ำที่รก ไม่โอเคก็ ขยับขยายเปลี่ยนแปลงน้ำรั่วอะไรก็แก้ไขให้มันใช้ได้ปกติ แล้วทุกอย่าง ในเรื่องสุขภาพก็จะแก้ขัดไปได้ดีขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องการเดินทางก็ขอให้เช็คสภาพรถ ด้วยนะคะ เพราะว่าไฟหน้าของคุณเริ่มจะเสียแล้ว ระบบหม้อน้ำหรือระบบเครื่องยนต์ของคุณไม่ค่อยจะดีแล้ว เท่าไหร่นะคะ ส่วนโซนหลังรถก็ให้ระวังระบบเรื่องน้ำนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรล้อหลังอย่างนี้นะ เพราะว่าคุณอาจจะต้องให้ระวังอุบัติเหตุในเดือนนี้ได้เลยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นมากด้วย เนาะก็ซื้อประกันอุบัติเหตุกันเอาไว้ก็ดีเหมือนกันนะคะ แต่อย่าซื้อเยอะเกินไปนะ ซื้อแค่พอดีเป็นการแก้เคล็ด นะคะ ในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีมิถุน ในเดือน กุมภาพันธ์นี้บอกได้ว่าคนโสดนะคะ คุณยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับใคร คุณมีสภาวะเครียดกดดัน และคุณก็ยังรอคนรักเก่าของคุณอยู่นะคะ ยังจมกับเรื่องราวในอดีตอยู่นะเนี่ย เป็นไพ่แฮงแมนและยังเป็นไพ่ เก้าดาบอยู่ คุณรู้แหละว่ามันจบไปแล้วนะคะ คุณรู้แหละว่ามันจบไปแล้วเป็นเดทนะ จบไปแล้ว แต่คุณยังรอเขา ด้วยใจที่แบบ มีความหวังนะคะ แล้วก็ ยังอะไรอาวรณ์อยู่นะจากไพ่เดอะมูนนะคะ มันเป็นเรื่องของโชคชะตา มันเป็นจุดที่จะต้องเปลี่ยนนะคะ เมื่อถึงคราวที่ต้องเปลี่ยนหมดบุญหมดวาสนาด้วยกันนะคะ คนโสดยังไงคุณก็จะต้องเลิกกันอยู่ดี นะ ยอมรับความจริงให้ได้นะคะ เพราะตอนนี้คุณยังยอมรับความจริงไม่ได้เท่าไหร่นะ แล้วคุณยังรู้สึกว่า ไม่ใช่ เขายังเป็นคนที่ดีสำหรับคุณ บางอย่างการกระทำเขาอ่ะมันเห็นได้ชัดเจนอยู่แล้วนะคะว่า เขาไม่ใช่ เขาไม่เหมาะสมกับตัวคุณ แต่คุณก็ยังดื้อรั้นที่จะรอยังหลอกตัวเองอยู่ สิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งที่ดีสำหรับคุณเลยนะคะ เพราะเมื่อไหร่ที่คุณรับความจริงได้ไวที่สุด เรื่องความรักคุณจะปล่อยวางได้เร็วที่สุดเช่นกัน นะคะ ดังนั้นแล้ว คุณมีคุณค่าในตัวเองเสมอนะ ชาวลัคนาราศีมิถุน ก็ขอให้คุณเจอความรักที่ดีในเร็ววัน ยิ่งคุณปล่อยวางได้เร็วเท่าไหร่ คุณจะมีความสุขกับชีวิตมากขึ้น มากเท่านั้น ไม่มีอะไรแน่นอนในเรื่องความสัมพันธ์นะคะ เพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่คุณอยู่ด้วยกันกับเขาทำให้ดีที่สุด คือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วนั่นเอง ก็ลองเปิดโอกาสให้ตัวเองดูนะคะ ในทุกๆเรื่องนะ อยู่กับตัวเองแล้วทบทวนให้ดีก่อนนะคะ คนโสด เปิดโอกาสให้ตัวเองบ้างแล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้น ส่วนคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีมิถุน บอกได้เลยว่า ความสัมพันธ์นี้คุณก็ยังตัดจบไม่ได้ เพราะว่าคุณยังมีความรู้สึกว่าฉันยังรอคอย ฉันยังมีความหวังว่า เขาจะเข้ามาหาคุณนะคะทั้งๆที่จริงๆแล้วบางอย่างการกระทำของเขาในคนที่คุณคุยอยู่เนี่ย เขาก็บอกอยู่แล้วว่า ตัวเขาก็ยังไม่พร้อมเลือกใคร ตัวคุณก็อยากหวังให้เขา เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณนะ ดังนั้นแล้วเนี่ยก็ขอให้ศึกษากันให้ดีๆ แล้วก็คิดถึงผลลัพธ์ที่จะตามมาให้ดีนะคะ เพราะว่าทุกอย่างนะ คุณเริ่มต้นในจุดที่ไม่ถูกต้อง ไม่มีความสัมพันธ์ไหนที่จะยั่งยืนได้นะคะ มันจะกลายเป็นความระแวงซึ่งกันและกันต่อไปในอนาคต ลองทบทวนให้ดีว่าถึงจุดเวลาที่ใช่แล้วจริงๆหรือยัง ถ้าเกิดยังไม่ใช่จริงๆ ถึงเวลาที่ไม่ได้เป็นสิ่งที่ดีจริงๆสำหรับคุณก็ขอให้มีสติรอบคอบให้มากๆ แล้วก้าวออกมาในจุดที่ถูกต้องนะคะ ส่วนคนที่มีคู่แล้วในเดือนนี้บอกได้เลยว่าให้ระวังนะคะ เรื่องเกี่ยวกับปัญหา ต่างๆที่คุณเคยเจอกันมาในอดีตนะ คุณจะเอากลับมาคิดมากคิดเยอะ และเป็นเป็นปัญหาเรื้อรังมานานแล้วเพิ่งจะมาระเบิดตุ้มออกมาในเดือนนี้ ส่งผลให้คุณสองคนนะคะ มีเรื่องบาดหมางทะเลาะกัน จนถึงขั้นเลิกลากันได้เลยนะคะ จากปัญหาที่สะสมมานานเนี่ย แล้วคุณก็อึดอัดใจไม่ยอมพูดกับเขาเนี่ย พอถึงเวลา มีปัญหาอย่างนี้มาเรื่อยๆแล้วนะคะ เขาก็หรือคุณเนี่ยตัดฉับเลย นะคะ ไม่เอาแล้วไม่ทนแล้วสภาวะเนี้ยไม่เอาแล้ว นะ โดยที่ไม่ได้คุยกันให้แบบมีเหตุมีผลก่อนให้ชัดเจนนะคะ เพราะว่าคุณยังทนว่า เอ้ย ฉันยังรักอยู่ ฉันยังโอเคอยู่ เขาก็เป็นคนแบบนี้แหละ เธอก็เป็นคนแบบนี้แหละ หรือเราก็เป็นคนแบบนี้แหละ จนสุดท้ายแล้วตัวคุณเองนี่แหละที่รู้สึกว่าคุณไม่ไหว นะคะ ไม่ไหวแล้วเริ่มที่จะตัดจบเอง หรือเขาเนี่ยเป็นคนที่ไม่ไหวเอง แล้วตัดจบกับคุณเอง บอกไว้ได้เลยนะคะ ว่าในเรื่องความสัมพันธ์เนี่ย ถ้า คุณสองคนไม่เปิดใจคุยกัน และไม่ยอมไม่สามารถรับตัวตนซึ่งกันและกันได้ตั้งแต่แรก ในเรื่องความสัมพันธ์นี้ไม่มีใครเปลี่ยนใครได้ และบุคคลยังไงเขาก็ยังเป็นตัวเขา อย่าไปหวังว่า เออ ชีวิตนี้เดี๋ยวเขาก็ดีขึ้นต่อไปในอนาคตนะคะ เดี๋ยวในอนาคตถ้าคุณแต่งงานกันไปนะ เขาก็จะดีขึ้นเองบอกได้เลยว่าไม่ค่ะ คุณเปลี่ยนเขาไม่ได้ และคุณเปลี่ยนใครไม่ได้นอกจากเปลี่ยนตัวคุณเอง ทุกอย่างมันเป็นสิ่งที่ เป็นตัวเขาเป็นธรรมชาติของเขา อย่าหลอกตัวเองนะคะถ้าคุณมีสัญญาณที่รู้สึกว่ามันไม่ใช่จริงๆนะ คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะเห็นไพ่เดทไหมคะในเรื่องความสัมพันธ์นะไม่มีใครที่ ไม่สูญเสียไม่มีใครที่อยู่ยากยืนนานและไม่มีใครหลีกหนีความตายได้นะคะ ดังนั้นแล้ว ทุกอย่างถึงช่วงเวลาของมัน ก็ขอให้ตัดจบให้ดีบางคนนะอาจจะถูกขอแต่งงานนะคะจนจะต้องเปลี่ยนความสถานะความสัมพันธ์ในครั้งนี้แต่ตัวชาวลัคนาราศีมิถุนเองคุณอาจจะยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ ในเรื่องความสัมพันธ์นั่นเองทำให้ คุณน่ะมานั่งเครียดนะคะเพราะว่าคุณยังไม่อยากถูกผูกมัด เนาะ ก็เลยทำให้คุณเครียดแต่ถ้าเกิดคุณรักเขาจริงคุณชอบจริงคุณรู้สึก ว่าโอเคต้องการที่จะเปลี่ยนชีวิตนี้กับเขาก็บอกได้เลยว่าเปลี่ยนได้นะคะ ถ้าใครที่ แต่งงานแล้ว ก็ให้ระวังเรื่องสภาวะปัญหาหนี้สิน ที่จะต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาร่วมกันหรือคุณได้รับรู้เรื่องราวบางอย่าง ที่กลายเป็นความลับมานาน เกิดขึ้นในตอนนี้นะคะจนทำให้เกิดสภาวะขึ้นลงขึ้นศาลกันได้นะคะบางคนอาจจะมีการฟ้องหย่ากันด้วยนะถ้าเกิดรู้สึกว่ามันไม่ใช่ถึงทางตันจริงๆแล้วไม่สามารถที่จะสมานบาดแผลกลับมาได้อีกครั้ง ก็ ขอให้ทำตามจิตใจและวิญญาณของคุณที่ เรียกร้องนั่นเองนะคะเพราะว่าคุณจะได้ไม่รู้สึกอึดอัดนะ เนาะเพราะว่าความสัมพันธ์นี้คุณน่าจะทนมานานแล้วเหมือนกันนะคะ หากคุณมีลูกก็ในเดือนนี้สภาวะร่างกายของลูกคุณในเดือนนี้ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นักนะคะ ก็ขอให้ดูแลเขาอย่างใกล้ชิดนิดนึงนะ ช่วงนี้บอกได้ว่าในเดือนนี้นะอย่างที่บอกเรื่องงานเครียดมากๆเยอะมากๆใครที่จะหวังมีบุตรในเดือนนี้ยังไม่ได้นะคะคุณต้องเตรียมสภาวะร่างกายให้พร้อมมากกว่านี้อีกนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า พรจากเบื้องบนนะคะต้องการบอกอะไรชาวลัคนาราศีมิถุนในเดือนกุมภาพันธ์นี้บ้างนะคะ ใบแรกนะคะ พรแห่งความเบิกบานนะคะจงมีความเบิกบานในตัวเองนะคะชาวลัคนาราศีมิถุนคุณเป็นคนที่มีนิสัยร่าเริงและเบิกบานอยู่แล้วมีความเป็นเด็กและมีความสดใสดังนั้นแล้วเนี่ยคุณจงใช้ความเบิกบานของคุณมองทุกๆอย่างด้วยความสุขมองทุกๆอย่างให้เห็นความเบิกบานในตัวเขา นะ และใบต่อมานะคะพรแห่งไกอา ขอให้คุณน่ะได้ตระหนักรู้ เรียนรู้ทุกอย่าง ด้วยหัวใจของคุณแม่ไกอาก็คือแม่แห่งโลกดังนั้นแล้วเนี่ยขอให้คุณมีจิตใจที่เปิดกว้างเป็นจิตใจแห่งผู้ให้นะคะและเป็นผู้สร้าง อยู่ที่ตัวคุณเลือกได้เองว่าคุณอยากจะมี ความสุขหรือคุณอยากจะมีความทุกข์ คุณเลือกโลกใบนี้ได้ด้วยตัวคุณเอง นะคะ และใบสุดท้ายนะคะก็คือ พรแห่งความรักนะคะ คุณต้องมีความรักในตัวเองให้ได้สร้างความรักในคุณค่าในตัวเองให้เจอนะคะเห็นก่อนว่าคุณรักอะไรในตัวคุณก่อนที่คุณจะไปมอบความรักให้ผู้อื่นหรือโหยหาจากผู้อื่นนั่นเอง นะดังนั้นแล้วคุณมีความรักในตัวเสมอรักตัวเองให้ได้มากๆแล้วความรักดีๆสิ่งดีๆที่อยู่รอบตัวคุณจะกลับมาหาคุณได้เองเมื่อคุณมีความรักที่เปี่ยมล้นในตัวเองคุณจะได้รับความรักดีๆกลับมาเช่นกันนะคะเรามาดูกันว่าไพ่บำบัดเงินต้องการแนะนำอะไรชาวลัคนาราศีมิถุน ในเดือนกุมภาพันธ์นี้บ้างนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่จะบอกอะไรชาวลัคนาราศีมิถุน ใบแรกนะคะ ขอให้คุณนะชำระล้างของที่อยู่ในบ้านความรู้สึกต่างๆที่ทำให้คุณรู้สึกว่าอึดอัดเครียดเคลียร์พื้นที่เหล่านั้นออกไปนะคะเพราะว่าสถานะการเงินหรือเรื่องราวต่างๆรอบๆตัวคุณเนี่ยมันยังไม่เคยถูกกำจัดออกไปเลยชาวลัคนาราศีมิถุนคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยจัดระเบียบ ตัวเองเท่าไหร่นักแม้กระทั่งความรู้สึกหรือความคิด ดังนั้นแล้วเนี่ย ขจัดความรู้สึกความคิดความเครียดของคุณออกไปเพราะไพ่ใบนี้มันมีไพ่เดทเข้ามาในเดือนนี้นะ ทิ้งมันออกไปค่ะแล้วชำระล้างเคลียร์พื้นที่ของคุณใหม่ เพื่อที่จะรับพลังงานดีๆต่างๆเข้ามานะคะและใบต่อมาก็คือ คำพูดย้ำจิตเชิงบวกนะคะ อะไรที่มันไม่ดีนะคุณก็ไม่ต้องไปพูดถึงนะคะคุณก็พูดถึงเรื่องราวดีๆให้กับตัวเองว่าคุณเป็นคนที่มีค่าคุณเป็นคนที่น่ารักคุณเป็นคนสมควรได้รับความรักที่ดีสิ่งดีๆ ความปรารถนาดีต่างๆที่อยู่รอบๆตัวคุณนะคะอนุญาตให้ตัวเองได้รับเจอเรื่องราวดีๆบ้างนะคะและใบสุดท้าย เหยื่อ และผู้กอบกู้และกู้แล้วก็คนให้ท้ายกับคนพึ่งพานะคะดังนั้นแล้วเนี่ยคุณน่ะไม่ได้เป็นเหยื่อนะคะและคุณ ก็ไม่สามารถที่จะกอบกู้ชีวิตใครทำตัวเป็นฮีโร่ ให้ท้ายช่วยเหลือพึ่งพาคนอื่นได้ตลอดไปนะดังนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องการเงินก็ไม่สามารถช่วยเหลือใครได้ตลอดเวลาจงมีเหตุผลในตัวคุณเองรักษาเงินของคุณเองในแบบที่คุณพอดี นะคะคุณยังไม่ได้เป็นคนที่มีความมั่นคงเข้มแข็งในทางการเงินแบบนั้นก็ขอให้เปลี่ยนใหม่ เนาะแล้วเงินของคุณทุกบาททุกสตางค์จะอยู่กับตัวคุณเองยังไงก็ขอบคุณที่คอยกับกด subscribe กดไลค์กดแชร์ ให้แม่หมอมีกำลังใจในการผลิตเพิ่มคลิปดีๆส่งต่อเรื่องราวดีๆให้กับทุกๆคนนะคะ ขอให้ชาวลัคนาราศีมิถุนพบแสงสว่างในตัวเองมีหัวใจที่เปี่ยมไปด้วยความรัก ตลอดเดือนกุมภาพันธ์นี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ